So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะก็แน่นอนนะฮะไม่ได้แข่งทัวร์นาเมนต์นะฮะวันนี้พี่ก็จะมาเปิดตู้เจ้าตู้นี่เลยตู้การันตี แอล เอฟ นะฮะซึ่งมันเข้ามาได้หลายวันแล้วแหละพี่ไม่มีเวลาได้ว่างนะฮะเพิ่งได้พักนั่นเองอ่าก็จะเป็นตู้เอ่ออัญเชิญ จะมีสาม step ในการันตี แอล เอฟ อย่างน้อยหนึ่งตัวนะฮะซึ่งพี่ตอนแรกว่าจะไม่สุ่มว่าดองเพชรได้ เจ็ดพัน แล้วแต่พี่แบบ อยากจะลองวัดดวงหน่อยฮะมีตัวละครที่อยากได้หลายตัวนะเช่นนะฮะอ่าโกฮังบีดอ่าคูลเลอร์นี้อย่างนะฮะหมัดมังกรพี่ยังไม่มีนะแต่พี่ก็ไม่อยากได้สิบเจ็ด สิบแปดรู้สึกมีเปล่าจำไม่ได้นะ <laughs> อ่ะตัวหลักๆเลยที่พี่อยากได้คืออยากได้เจ้าทรังตัวนี้นะฮะเพื่อขาดอีกตัวหนึ่งจะ Zenkai ได้แล้วนะ
Okay.
อืมแล้วก็มีทางด้านของเจฟฟีดก็เอาได้ตัวนี้เก่งครับเผื่ออนาคต Zenkai นะเพราะว่าตอนนี้ครับเกมวันที่สิบสี่นี้นะฮะอย่าลืมไปดูครับเปิดตัว ตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานะฮะมาดูไลฟ์สดได้นะฮะทางของตะลุงโทชินั่นแหละแล้วก็มีโกคูสี่ตัวนี้นะฮะซึ่งได้ตัวหนึ่งก็จะดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าพี่มีตะเกียงเนี่ยอัพ อัพตัวละครอยู่แล้วก็มีทางด้านของเหรียญสุ่มอันต้าแลกตัวละครตัวนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะก็อยากได้อ่าจะเป็นโกฮังก็ได้โกจิต้าอันนี้ผ่านเกณฑ์แล้วนะแต่ไม่มีแล้วแหละตัวละครที่พี่ไม่ไม่อยากได้เลยนะฮะตัวแรกเลยก็เป็นโกฮังตัวนี้นะฮะพี่ดาวตันแล้วเบจิโต้นะฮะโกเทน ไซยาสามอ่าไซยาสามก็ยังไม่ตันนะฮะแล้วก็ตัวนี้อีกตัวครับป๋าเบนะฮะก็คือภาคฟิวเจอร์เนี่ยเบจิโต้บลูพี่ก็ตันแล้วอ่าหลายหลายตัวอยู่นะเจ้าบันบูไม่ตันแต่ว่าก็ไม่อยากได้นะฮะซามัสก็อีกตัวหนึ่งก็ตันแล้ว นี่แหละประมาณนี้แหละที่พี่ไม่อยากได้เลยอ่ะ แล้วก็จะมีทางด้านของ ตัวนี้เก่งนะครับคู่หูพ่อลูกอ่ะเบทารังเนี่ยฮะแต่พี่จะมาสุ่มนะจะมาลองสุ่มเนี่ยสุ่มหมดนี่แหละ สามพัน เพชรนะฮะก็ ไม่ได้เติมมันอย่างใดครับเพชรดองเพชรเก็บล้วนเลยนะฮะเดี๋ยวพี่จะทำสูตรนะฮะสูตรที่พี่ หลอกก่อนนะฮะที่ใช้มาคือหลอกจะไปกดเล่น พี พี นะแต่เราไม่สุ่มเออแต่เรามาสุ่มตู้นี้เลยเลื่อนแบบเร็วๆรวดเร็วแล้วก็กดทีเผลอไปแฮนะไปกดจอมบันบูนี่พี่ร้องกว่านี้อีกเนี่ย อ่ะ step แรกของเราจะไปในทิศทางไหนครับจะได้ตัวดีๆอย่างที่เราต้องการไหมอาจจะมี แอล เอฟ ติดมาทั้งสองตัวนะ อันนี้ขนาดเอฟเฟกต์การันตี แอล เอฟ ของพี่นะ บักโทชิยังให้เอฟเฟกต์ท้องฟ้าสีเขียวมาเลย คือไว้ peak แบบเซอร์ไพรส์ไง มา yes ready แล้วเป็นธรรมดาด้วยนะ เอ้ย ของจริง โอ้ยดันชนะธรรมดาแล้วได้ แอล เอฟ ด้วยเหรอ มีด้วยเหรอเอฟเฟกต์แบบนี้ เออจำไว้นะทุกคนได้ แอล เอฟ ไม่จำเป็นต้องได้เอฟเฟกต์ดีนะฮะอ่าตัวแรกเป็นเซนลอน ตัวที่สองนะฮะ อุ้ยตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาครับเก่งครับแล้วพี่ก็ทำดาวอยู่นะอ่าตัวนี้ใครเนี่ยโอ้สามารถหัวโมฮอกแดงตัวเก่าเลย อืมตัวนี้ตันละมั้งเนี่ยอ่าไหนตัวละครอยู่ไม่เป็นไรครับลุ้น แอล เอฟ ครับแม่ตัวนี้มายังไงเนี่ยตัวที่เท่าไหร่ลุ้นไม่ได้นับ โอ้เก่ามากตัวนี้ เอ้ยทับโปมาไหมขอเลย แอล เอฟ อืมเก็บจีจริงๆตัวมันเก่าจริงนะอู้ art สวยมากนะแต่ว่าพี่โอ้ ได้ แอล เอฟ แค่ตัวเดียวมาลุ้นครับเป็นตัวอะไร โอ้โกจิต้าบลูดีใจไว้ก็ดีใจนะ ไม่ได้ตัวที่ดาวตันแล้วเออก็เอาอยู่ซิดโกจิต้าบลูอ๋อ ก็สองดาวไป ก็ถือได้นะแต่พี่จะลองไม่ใส่สุดก็คือตัวอื่นคือตันหมดแล้วนะไอ้พวกเนี้ยอ่ามีเฮ้ยไอ้นี้ถือได้ได้อยู่นะหมายเลข อ่าหมายเลขสิบเจ็ดภาค จี ทีอ่ะเออสิบเจ็ด สิบเจ็ดก่อนที่จะรวมร่างเนี่ยฟิวชั่นมา ขอเอฟเฟกต์โหดหน่อยครับนะดาวฟ้าเอากงเอากาดมาเหอะ เฮ้ย เฮ้ยเองบ้าแล้ว เกมโคตรโหดนะให้พี่นะฮะคือเอฟเฟกต์โคตรธรรมดาเลย คือใจคอจะให้พี่แค่ตัวเดียวใช่ไหมไม่มีเบิ้ลเบิ้ลอะไรมีอย่างคนอื่นเขาไหม ดันชนะที่ดันชนะดันชนะ โอ้ไม่ใช่หมายถึงให้เจฟฟีดันชนะไม่ใช่เองโกคู โอ้แคนนอนบีม พี่จะมีลุ้นปะเนี่ย โอ้โหคนอื่นพี่เห็นเบิ้ลตัวสองตัวนะอ่าแคมอนตัวนี้ไม่ตันนะก็เอาได้อยู่ อืมตัวนี้ก็ได้อยู่นะไม่ตันไม่ตัน เฮ้ยตัวนี้ตันแล้วโคตรเก่านะมาลุ้นดูกันเรื่อยๆครับมาชิเลตจิเลสอุ้ยตัวนี้ตันยังอ่ะไม่รู้เอามาก่อน ตันแล้วมั้ง เอ้ยเดี๋ยวนี้ตันแน่นอนครับเอ้ยขอแบบเบิ้ลสัก step ดิโอ้ตันแล้วตัวนี้ตันมั้งเออนี่ตันแล้ว โอเคจบครับไปลุ้น step สุดท้ายนะฮะว่าพี่จะได้ตัวอะไรครับ แอล เอฟ ครับขอแบบไม่ใช่ future แล้วกัน เฮ้ยเอาเอาเอา เพิ่งมีสองดาวอยู่ อุ้ยแต่พี่ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น มันหนึ่งพันเลยนะ สิ่งที่พี่อยากได้ครับเป็นโกคู โอ้รู้ไหมก็ทรังอะตัวนี้ตันแล้วก็ถือว่าไม่เกลือนะมาทรงดีอยู่นะมา ขอเป็น ขอทั้งว่ะ เอฟเฟกต์ห่วยก็เอาขอเป็นขอเป็นทั้งอ่ะ ทั้งสีน้ำเงินนะหรือไม่ก็ไม่ใช่เอ่อโกสี่ก็ได้ตัวที่มัน Zenkai แล้วไปต่อ อันนี้คือการันตีให้เร็วนะ คุ้มโคตรคุ้มนะครับสำหรับตู้นี้นะฮะ เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย ยานผ่าน แสดงว่าต้องเป็นตัวที่ แอล เอฟ มีอยู่แล้วนะ แล้วก็ fake เอานะ เออ นี่พี่คิดไปเองหรือเปล่า ให้กำลังใจตัวเอง สีทองไป อ่า ฟิวโพเวอร์ สองตัว สามตัวก็ดี โกฮังบิด อ้าว จะดีใจทำไม มันการันตี แต่โบลี่มึงเองทำไมต้องมาวะ ไม่ถ้ามาถ้าพีคนี่เป็นพวก future ตัวที่ดาวตันแล้วพี่กำหมัดเลยนะ เอาจริงเออ let's do this super super มาเว้ย เย้ยไป เฮ้ยลุ้นนะมันลุ้นนะทุกคน ขอเบิ้ลไหมตู้นี้ไม่ขออะไรบ้าง ถ้าซ้ำก็ขอเบิ้ลไม่ซ้ำตัวหนึ่ง ตัวแรก แอล เอฟ มาเลย โอ้ถอดเสื้อมันไม่ใช่แล้ว ตัวที่สองครับ อุ้ยมาทำไมอ่ะ ตัวที่สามจอดำได้ไหมตัวที่สี่จอดำไปเลย จอดำมาบ่อยนะเองอ่ะ ฟีเจอร์ห้าป่ะ โอ้โหตันหมดแล้วอ่ะพวกนี้ โอ้โหตัวตันโคตรตันแปดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยตัวนี้ไม่ตันแต่ก็ไม่รู้ ขอเบิ้ลในนี้ตันแล้ว โอ้โหไม่ได้นะฮะ ต้องมาลุ้นครับฟังเสียงก่อนแล้วกัน เอายังไม่ใช่ สรุป พี่ <laughs> ได้สเต็ปละตัวนะฮะเรามาลุ้นกันครับ ขอให้ไม่ตันพอขอ โอ้โห ตัวที่ไม่มีจริงต้องเอาไข่มา โจจี้ โอ้ยเอาใครมาขออนุญาตหยาบแล้วครับ โอ้โห มึงเอาใครมานี้ โอ้ตัวนี้ โอ้โห เฮ้ยเอาแล้วครับก็เป็นไงกันบ้างนะฮะสำหรับโอ้โหเพจพี่ก็เหลือสี่สี่หนึ่งสี่นะฮะเกือบสวยแล้ว ขอเบิ้ลสัก step ก็ไม่ได้ครับ ขอเป็นตัวที่แบบเท่ๆหน่อยก็ไม่ดี แหมเสียดายเสียดายครับตู้นั้นแต่คือตัวที่อยู่ด้านบนไม่ออกเลยนะ แต่ก็ดีนิดนึงอ่ะที่ไม่ได้พวก future ซ้ำเนี่ย เออถ้าซ้ำไปก็ร้องเหมือนกันนะอ่าแล้วก็ตู้เซลล์พี่สุ่มไปสอง step ไปลองลองลองดวงเฉยๆนะแต่ไม่ว่าจะไม่สุ่มต่อแหละหรือจะสุ่มดีนะเดี๋ยวค่อยว่ากันกันนะฮะแต่ว่าตัวตู้ใหม่กำลังมาเหลือ สี่พัน เพชรมันก็น้อยเนาะ เอาไว้เจอกันในรอบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ ก็ ทิ้งท้ายทิ้งทวนแล้วกันนะฮะมีตั๋วการันตีนะฮะ ตั๋วนี้นะฮะก็แน่นอนครับมันการันตี เอส พี ขั้นต่ำนะฮะลุ้นทางด้านของ limit limited นะฮะจะบอก limit ดิเอ้ยพูดจนได้ <laughs> มามาดูฮะ งั้นพี่ก็ขอลาไปด้วยนี่เลยนะฮะการสุ่มเอฟเฟกต์นี้แล้วก็ตัวละครนี้เลยโอเคบ๊ายบายครับสำหรับใครที่ชอบคลิปที่แนวไหนก็แนะนำกันมาด้วยนะ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะแล้วมันค้างไปแล้วไปลุย บ๊ายบายครับ
I'm not a quitter, so I'm not fucking
แล้วเจอกันคลิปต่อไป
Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never.